สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะวันนี้เราก็กลับมาในช่อง Jinu_Folk channel 2 เช่นเคย แล้ววันนี้เรากลับมาในเกม Jurassic World the Game กันอีกแล้ว ช่วงนี้ลง Jurassic World the Game บ่อยมาก วันนี้นะเราตีแพ็คเงินเขียวนะ แต่จะตี อาหารก่อนละกัน โอ้ แต่เดี๋ยวไปฟักไข่ อลันกาอีกตัวก่อน โอเค 51 นาทีนะไม่นาน เดี๋ยวอาหารไว้ตี พรุ่งนี้แล้วกันวันนี้ตีเงินเขียวก่อน ลุย ลุยครับลุย สายตีซะด้วย โอ้ยอยากวันพัน หายแล้วหายแล้ว โอ้ดีมากเลยไม่ถึง ไปนอน มานกปักแรง มีสี่มีสาม ไทรเซราทอป ไป นอน ไปนอนครับ ฟิว รอบที่สอง ขอลงอลังการ โอ้เหรียญไม่พอ My God ทำไมเหรียญนึงไม่พอ นี่จะตีต่อยังไงอ่ะ โอเค เงินไม่พอ แลกมากับ100 กว่า เฮียสไปโนอ่ะ โอเค งั้นก็วันนี้นะ เรามีอลันกาแล้ว แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวมา ได้กี่แก้วแม่ หรือฮักไก่
เราต้องเก็บไปกินสักอันนึง
เยอะ โอเคทุกคนแพ็คเงินเขียว เรามีเหรียญมากพอแล้วนะ นะฮะ โอเค เราเล่นรอบนี้กันเลย แน่นอนว่าเราต้องเอา อรันกาไป นะ ไป มาครับ รา เฮ้ยมันเจ็บแล้ว ชาร์จเลยนะฮะ ทอดได้เลย ทอดนั่นแหละทอด ตีอะไรหนึ่ง พ่อหัวมาก อรันกา กาโซลัส โอเคเดี๋ยวรอบสุดท้ายเดี๋ยวมาตัดให้เนาะ เดี๋ยวมาต่อให้ โอ้สุดท้ายนะ วันนี้รอบสุดท้ายนะ เอาอีตัวนี้ลงไปตัวเดียวเลย รอเล่นรอเล่น คงอยู่รอดแค่นี้นะ แล้วก็แสนโอเค เดี๋ยวมาต่อให้นะคะ ครับก็มาแล้วเนาะ ได้ เหรียญพอแล้วงั้นก็ ลุยเลยนะครับ ไป ถ้าแพ้นี่ยิบหายนะ รอดู ซูเปอร์โซลัส อ้าว อย่าตี ตีสองขอสองได้หนึ่ง โอเคเราเก็บชาร์จเลยนะ แพ็คนี้ฉันต้องจบด้วยอลันกา มึงเล่นตีหนึ่งอย่างเดียวอย่างนี้เลย มันจะเก็บแปดเลยใช่ปะ มีห้าขอห้าขอห้า โอเค มาครับอลันกา โอเค ไม่ต้องมานะทราย ไปนอน เย้ มาครับเงินเขียว120เงินเขียว ปิ้ง โอ้ 5,000 เล่นได้สองรอบเขาจะไม่ชม โอเค เดี๋ยวเล่นให้ดูเลยเนาะสองรอบนี้ เฮ้ยเดี๋ยว รีวิว raptor รีวิว raptor ไปด้วยเลย เดี๋ยวเก็บช้างไปก่อนนะเผื่อ มาครับเขาก็กัดเหมือนกัน ตีแพ็คเรื่อยเปื่อยนะชื่อคลิป อโลนี่เอามาแทงล้วนๆเลย ไปเนาะ มาครับสเตโก มาครับเวโรซีแรปเตอร์ ไปนอน เย้ ทำไมมันเอามาแต่กินพืชวะ โอ้โห พูดไม่ทันขาดคำกินเนื้อมาแล้วครับ ลุย เดี๋ยวอีกรอบนึงเดี๋ยวผมตีส่วนตัวนะไม่ถ่าย สเต็ปเดิมครับ ตัวยังรอด โอ้เกือบตาย แฮ่แฮ่ รู้ซะแล้วว่าคอยเก็บแบบ ติมเลย แล้วก็รีวิวเจ้าท่าน้ำตัวนี้ไปด้วยแล้ว ถือว่าเป็นการ ไปเนาะ เป็นการรีวิวไปด้วยในตัว ไปนอน ทีเล็ก72เหรอ โอเคฮะก็จบไปในรอบที่2ก็รอบสุดท้ายนะ ไม่มีตัวอะไรให้รีวิว ก็3ทหารเสือนี้นะจะลงในรอบถัดไป โอเคสำหรับ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ เราได้เงินเขียวมา โอเค ได้ครับ ลุย เดี๋ยวตีให้ดูเลย อันนี้รีวิวทีเล็กไปแล้วเนาะ อันนี้ไม่รีวิวเลย มาครับเอายังไงพาราซอล ตุยปะเนี่ย อ้าปากค้างเลย รอดดีชะนี ไปนอน มาครับแองคิโล ไปนอน มาน้อง เอียง เลี้ยงไข่เท่า มาครับผม อุ้ยเหี้ยกูตาย โอเค ก็ ไปนอน โอเค มาดูกันจะได้ตัวอะไร อยากได้คาโคโซคัส raptor ว้า จะบ้าตาย เราฟักไข่สไปโนไว้นะคุณผู้ชม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ บ๊ายบาย